สวัสดีครับ ชาวเถื่อนทุกท่าน คิดว่าหลายๆคนคงได้ดูเถื่อน Travel Bad Bad World ตอนยูเครนไปแล้ว ไปคนเดียว ถ่ายคนเดียว ยินดีต้อนรับสู่ Bad Bad World วันนี้อยากจะมาเล่าเบื้องหลังให้ฟังว่าตอนถ่ายเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าต้องรดน้ำต้นไม้ไปด้วย ขอทำสองอย่างพร้อมกันเลยแล้วกัน นี่ลูกรักลูกรัก อาณาจักรของฉัน จริงๆไปยูเครนเนี่ยก็ต้องมีวีซ่าเป็นปกตินะ เออแต่คุณไม่สามารถบินไปได้นะครับ คุณต้องไปทางรถบัสหรือไม่ก็รถไฟนะ ผมเองไปทางรถบัสคือบินไปลงประเทศโปแลนด์ แล้วก็นั่งรถบัสข้ามชายแดนบนบกไปที่ยูเครน ซึ่งวีซ่าผมต้องบินไปทำที่เวียดนาม จริงๆกรุงเทพมีสถานทูต สถานทูตยูเครนอยู่ แต่ว่าตอนนั้นเหมือนระบบมันล่มอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยต้องบินไปทำที่ฮานอยนะครับ แต่วีซ่าอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องมีบัตรอนุญาตของกองทัพยูเครน ที่บอกว่าให้คุณไปเป็นสื่อไปถ่ายได้ ซึ่งอันเนี้ยได้ยากมาก ผมแบบอีเมลไปประมาณ ห้า เดือนน่ะกว่าเขาจะให้มา แต่ว่า <laughs> ย้อนกลับอีกก่อนที่จะได้ไอ้บัตรนั้นจากกองทัพยูเครนน่ะเราก็ต้องแสดงตนเป็นสื่อของไทยก่อน เพราะฉะนั้นก็ต้องไปทำบัตรสื่อที่เมืองไทยก่อน ซึ่งอันนั้นก็ทำกับกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนก็ได้มา เพราะฉะนั้นขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยครึ่งปีนะครับกว่าจะได้ไปยูเครน เถื่อน Travel นะเราก็ถ่ายคนเดียวมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไร แล้วก็ซีซั่นนี้อัปเกรดไปเยอะ อุปกรณ์มันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ก่อนใช้กล้องเล็กใช้แบบอะไร GoPro ใช้อะไรอย่างนี้ได้ เดี๋ยวนี้คือเราใช้กล้องใหญ่นะครับ ติด body อย่างนี้ แล้วก็มีเลนส์อยู่รอบๆ สี่ห้า ตัว มีโดรนอยู่ตรงท้ายตรงนี้ มี gimbal เอ่อแล้วก็เรื่องของโปรไฟล์สีเรื่องของการถ่ายภาพอะไรรอบนี้ละเมียดละไมมาก ก็เลยอย่างแรกเลยอุปกรณ์เยอะขึ้นมากๆนะครับผมไปไหนมาไหนนี่ก็จะแบกอย่างน้อย ยี่สิบห้า โล แต่ว่าที่ที่คนสงสัยก็คือว่าถ่ายคนเดียวแล้วเอ้าแล้วไอ้ภาพที่แบบเดินเข้าหลุมระเบิดเอยไอ้ภาพที่แบบว่าเห็นเป็นมุมมองพี่กำลังเดินไปเดินมาถ่ายยังไง อันนั้นเป็นฝีมือของ fixer นะครับคือไปจากประเทศไทยเนี่ยไปคนเดียว แต่ว่าเราไปจ้างสิ่งที่เรียก fixer ก็คือคนประสานงานถ่ายทำซึ่งจะทำงานกับนักข่าวจากทั่วทั้งโลกเวลาไปทำข่าวสงครามเนี่ย fixer คนนี้ชื่อคุณอเล็กซ์ซึ่งอยู่ในเนื้อเรื่องของเราด้วยเนี่ยเขาก็ช่วยผมถ่ายนะครับผมก็อยู่ในสถานการณ์ต่างผมก็ยื่นกล้องอ้าวถือให้หน่อยถือให้หน่อยถือหน่อยซึ่งยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยเออไปถ่ายที่ไหนก็ใช้วิธีนี้เยอะก็คือออกกองคนเดียว แต่ว่าใช้คนอื่นเป็นตากล้องเป็น tripod เป็นขาตั้งกล้องค่อนข้างเยอะนะครับบางทีไม่มี fixer ก็ไปจ้าไปบอกคนแถวนั้นแหละว่าพี่ครับช่วยถือให้หน่อยครับแป๊บนึงครับใครก็ไม่รู้ โอเค cut thank you โอเค cut thank you very much ดูไม่แข็งแรงเลยโอเค cut thank you น่าจะอยู่นอกเส้นทางถนนออกไปอีกครับ โอเค cut ยูเครนนี่ผมไปประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับที่น่าแปลกประหลาดอย่างหนึ่งตอนแรกก็คือว่าเอ้าโรงแรมเปิดเต็มเลยนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ในโรงแรมก็ถ้าไม่เป็นคนยูเครนที่ต้องเดินทางไปมาเองก็จะเป็นนักข่าวอย่างผมนี่แหละเอ่อหรือไม่ก็คนที่ทำงานพวกองค์กรมนุษยธรรมต่างๆพวก World Food World Kitchen นะฮะหรือพวกพนักงาน ยู เอ็น อะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันคือยูเครนเนี่ยมันจะมีแนวปะทะอยู่สองด้านคือด้านทางตอนใต้กับด้านตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นโซนที่อันตรายมากๆและพังเยอะๆเนี่ยก็คือชายแดนทางด้านตะวันออกแล้วก็ทางตอนใต้ของประเทศที่ระเบิดลงเยอะแยะมากมายแต่ว่าพอเราเริ่มต้นเข้าไปจากตรงตะวันตกเนี่ยตรงนั้นก็จะค่อนข้าง safe หน่อยเริ่มจากเมืองที่ safe สุดชื่อว่าลาวีฟนะครับยังสวยงามเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่ก่อนเป็นมรดกโลกตรงนั้นโรงแรมอะไรก็เปิดเยอะขับไปบนท้องถนนอะไรถนนก็ยังดีอยู่นะครับปั๊มน้ำมันอะไรก็เปิดไม่ได้ขาดแคลนอะไรแล้วเขารับพวก supply มาจากยุโรปตะวันตกค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันไม่รัสเซียไม่สามารถตัดขาดการส่ง supply เขาก็เลยไม่ใช่อยู่ในภาวะขาดแคลนแค่อยู่ในภาวะที่ตึงกับความขัดแย้งซึ่งอยู่บริเวณชายแดนด้านตะวันออกและด้านใต้ของเขาอาหารยูเครนอร่อยมากนะครับเจอแบบก้อนก้อนหนึ่งเหมือนเนยอ่ะผมกินเข้าไปปรากฏมันเค็มๆมันๆเฮ้ยอร่อยเว้ยเหมือนเนยเว้ยเขาก็บอกผมว่าจริงๆอันเนี้ยคือมันหมูมันหมูเป็นก้อนเลยแล้วเขากินกันอย่างนั้นที่ยูเครนนะฮะแล้วผมก็กินไปเยอะมากนี่ไม่รู้ว่าคอเลสเตอรอลเพิ่มขนาดไหนเหมือนกันก่อนหน้านี้ก็เคยถ่ายสงครามมาพอสมควรนะครับแต่ตอนกลับมาจากทริปยูเครนคือเพิ่งได้เห็นสงครามนี่มันเต็มรูปแบบขนาดเนี้ยแบบพลังของมหาอำนาจที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ตัวเองมีอย่างเต็มที่แล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันรุนแรงขนาดนี้เลยวะตอนกลับมาจากยูเครนก็ในแง่หนึ่งก็รู้สึกแบบทำไมโลกมันรุนแรงอย่างนี้วะแต่อย่างที่สองก็คือว่ากลับมาดูฟุตตัวเองแล้วมันมีเรื่องของที่ไม่ใช่แค่สงครามอะแต่เป็นเรื่องของมนุษย์เรื่องของเรื่องราวคนที่เราได้เจอระหว่างทางมาแล้วก็มันเล่าได้ด้วยอารมณ์ที่แบบแตกต่างจากงานที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิงเลยซึ่งเป็นอารมณ์แบบไหนก็ทุกคนก็ลองไปดูกันใน เถื่อนTravel Bad Bad World ตอนนี้นะครับผมกลับมาจากยูเครนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีความรู้สึกว่าต้องไปต่อต้องมีเรื่องต้องเล่าต่อที่เกี่ยวกับสงครามในที่มุมอื่นๆของโลกเพื่อปะติดปะต่อเรื่องที่เราอยากเล่าในหัวซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงจรของมนุษยชาติของอารยธรรมเนี่ยให้มันครบถ้วนสมบูรณ์กลายเป็นเรื่องราวที่กลมกล่อมซึ่งเล่าที่ยูเครนมันได้ในหนึ่งมิติและอาจจะไม่ได้ครบทุกมิติคือมันจะมีตั้งแต่โซนที่เห็นชัดเจนว่าพังทลายยับเยินอันนั้นไม่มีนักท่องเที่ยวหรอกนะครับกับโซนที่ยังปลอดภัยอยู่อย่างเช่นเมืองชื่อโอเดสซาเมืองชื่อลวีฟที่เป็นเมืองท่องเที่ยวของประเทศเขาอยู่แล้วนะก็จะมีอะไรบางอย่างซึ่งน่าสนใจเช่นรูปปั้นที่แบบปกติเป็นประติมากรรมโบราณเนี่ยเขาเอากรอบมาครอบเอาไว้เป็นกรอบเหล็กแล้วบอกว่าเดี๋ยวพอสงครามหมดแล้วค่อยเปิดอีกทีเพราะเขากลัวมันเสียหายแล้วก็ที่ที่ปกติ tourist เต็มเลยตอนนี้ก็ไม่เปิดให้เข้าแล้วนะครับเศรษฐกิจอะไรในด้านนั้นก็พังไปเลยแต่คนที่ได้เจอส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นคนยูเครนท้องถิ่นนะฮะ มันจะมีความตระหนกและความสิ้นหวังอะไรบางอย่างอยู่ในในตาเขาเหมือนกับแบบสงครามมันไม่ใช่จำกัดอยู่แค่เรื่องเชิงกายภาพในความสูญเสียชีวิตอยู่แล้ว มันคือความรู้สึกแบบอนาคตมันจะเป็นยังไงวะนั่นคือด้านของประชาชนซึ่งรับความเดือดร้อนกันมา แต่ขณะเดียวกันมันก็มีด้านของทหารที่ไปนั่งคุยอยู่ในบังเกอร์ซึ่งทุกคนคงเห็นในรายการไปแล้วเนี่ย ผมชอบประโยคนึงมากเลยเขาบอกว่า ถามว่าผลัดเวรเมื่อไหร่เขาขำผลัดเวรกี่โมง <laughs> คือ ขำอย่างเงี้ยจะเอาใครมาผลัดกับกู แล้วพูดแบบพูดแบบหน้าตายมากเลยคือเหมือนกับเขารับชะตากรรมมาแล้วว่า ถ้าเขาได้กลับบ้านคือต้องวันที่เขาตายครับ แล้วการได้คุยกับคนที่แบบ อยู่ในภาวะที่แลกชีวิตตัวเองขนาดนั้นแบบ มันก็หันกลับมาดูสิ่งที่เราทำอยู่ว่า เออเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไรในแบบที่มันมีความหมายแบบไหนทำไมเราถึงเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงเช่นเดียวกันกับเขาน้ำหนักมันมีพอหรือเปล่าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็ครุ่นคิดของตัวเองไปเรื่อยๆในเรื่องพวกนี้นะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งอยากถ่ายมากกว่านี้คือตอนอยู่ frontline บริเวณแนวหน้า มันมีมุมกล้องอะไรให้เก็บอีกเยอะเลยอะแต่ว่าด้วยความอันตรายด้วยนะแล้วก็ภาวะที่มันต้องแบบ ทั้ง balance ระหว่างการถ่ายทำการฟังผู้บังคับบัญชา นะครับการดูสถานการณ์ว่าแบบเออตอนนี้ บรรยากาศมันเป็นยังไงความน่ากลัวมันขนาดไหนหรือความอันตรายมันมาจากทิศไหนอะไรเงี้ยมันต้องคุมสติหลายๆอย่างมากๆพร้อมๆกันแล้วมันทำให้แบบ เราไม่สามารถโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปสู่การถ่ายทำได้มันต้องเอาสมองไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคิดเรื่องการเอาตัวรอดตรงนั้น ถ้ามีเวลามากกว่านั้นก็อยากจะถ่ายให้ได้มากกว่านั้นอยากจะเข้าไปซอกมุมต่างๆมากกว่านั้นมันมีหลายคนก็ถามว่ากลัวไหม ความกลัวมันจะมาตอนที่เราคิดเยอะตอนที่เรามีเวลาคิด นะครับซึ่งตอนที่เรามีเวลาคิดก็คือพวก ช่วงเวลาก่อนที่เราจะเข้าไปเพราะฉะนั้นไอ้คืนก่อนหน้านั้นน่ะ ผมยืนส่องหน้าตัวเองอยู่หน้ากระจกอยู่หลายชั่วโมงมาก เพราะว่าแบบ เออของจริงแล้วนะแต่ที่น่าประหลาดใจคือว่า ตื่นมาปุ๊บพอเข้ามาในพื้นที่จริงๆปุ๊บ นิ่ง ทุกอย่างคือความโฟกัสแล้วก็คิดทุกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือถ่ายยังไงให้มันดีที่สุด นะครับ พอกลับมาบ้านค่อยมานั่งคิด เชี่ย <laughs> ถ้ามันตายจริงๆใช่ไหม อยากให้งานนี้ถึงสายตาทุกคนอยู่ดีนะครับ จะไม่ได้บอกว่าเพื่อทุกคนหรอกจริงเพื่อตัวเองเนี่ยเพราะเราอยากทำ แต่หวังว่ามันส่งถึงทุกคนเราก็ มันคงมีคุณค่าอะไรบางอย่างแหละนะครับผม
Welcome to this bad, bad world. I'm the man behind the lens, just a nightmare which never end. It is a bad, bad world. I'm the ghost behind your screen, witnessing what is never seen.